วันนี้เราก็มาสอนการจับจิ่งหรีดนะฮะ ตอนกลางคืนนะครับ แบบไม่ต้องขุดนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีจอบนะครับ เสียม ก็ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เดินไปหาตามเสียงนะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใช้จอบนะครับ สับทีนี้ครับ นี่เราได้แล้วนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ การจับจิ้งหรีดกลางคืนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เยอะแล้วนะครับ ได้เยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่คือกระปุกนะอุปกรณ์ที่เราใช้ใส่จิ้งหรีดนะครับ ง่ายๆนะครับ การจับจิ้งหรีดครับ จับเวลากลางคืนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ